มาม่าอร่อยอร่อยค่ะ ไข่ต้มอร่อย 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 ผักคะน้าผัดผักจนเหี่ยว <laughs> อร่อยค่ะ มีไข่ต้มด้วย เพื่อนๆค่ะ กินผัดมาม่าแต่ยายยุงเด้อค่ะวันนี้เด้อผัดมาม่าค่ะอร่อยอร่อย อร่อยค่ะ มีไข่ต้มด้วย นะคะวันนี้ผัดมาม่า เพื่อนๆค่ะ กินผัดมาม่าแต่ยายยุงเด้อค่ะวันนี้เด้อผัดมาม่าค่ะอร่อยอร่อย นะคะวันนี้ผัดมาม่า ไข่ต้มอร่อย ผักคะน้าผัดผักจนเหี่ยว <laughs> อร่อยค่ะ มีไข่ต้มด้วย ไข่ต้มอร่อย มาม่าอร่อยอร่อยค่ะ ค่ะวันนี้ผัดมาม่า ไข่ต้มอร่อย ผักคะน้าผัดผักจนเหี่ยว <laughs> เพื่อนๆค่ะ กินผัดมาม่าแต่ยายยุงเด้อค่ะวันนี้เด้อผัดมาม่าค่ะอร่อยอร่อย นะคะวันนี้ผัดมาม่า เพื่อนๆค่ะ กินผัดมาม่าแต่ยายยุงเด้อค่ะวันนี้เด้อผัดมาม่าค่ะอร่อยอร่อย เพื่อนๆค่ะ กินผัดมาม่าแต่ยายยุงเด้อค่ะวันนี้เด้อผัดมาม่าค่ะอร่อยอร่อย มาม่าอร่อยอร่อยค่ะ นะคะวันนี้ผัดมาม่า ผักคะน้าผัดผักจนเหี่ยว <laughs> อร่อยค่ะ มีไข่ต้มด้วย เส้น ผักคะน้าผัดผักจนเหี่ยว <laughs> อร่อยค่ะ มีไข่ต้มด้วย นะคะวันนี้ผัดมาม่า เพื่อนๆค่ะ กินผัดมาม่าแต่ยายยุงเด้อค่ะวันนี้เด้อผัดมาม่าค่ะอร่อยอร่อย เส้น ไข่ต้มอร่อย ไข่ต้มอร่อย มาม่าอร่อยอร่อยค่ะ